โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส บี ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ถ้าในเซิร์ฟก็ท็อปเซิร์ฟแล้วกันอ่ะแต่ว่าพลังเจ็ดล้านแต่ว่าก็ท็อปเซิร์ฟนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไอ ดี นี้นะ ก็เริ่มที่อะไรดีอ่ะพลังเจ็ดล้านนะครับ เลเวล เก้าสิบ อันดับลานประลองที่ แปด ครับผม ไปดูอันดับพลังกันต่อครับ อันดับพลังที่ สี่ ผ่านด่านที่ สอง ตัวละครสุดแกร่งที่ หก กิวอันดับ หนึ่ง ครับผมก็ใครที่ชอบท็อปเซิร์ฟก็ต้องจัดแล้วแหละอ่ะโอเคทำไมแบบสะดุดสะดุดหน่อยอ่ะไปดูตัวละครระดับ เอช เอส อาร์ แล้วกันนะครับผมมีจักรพรรดิเด็กนะครับผมโบลอส โซนิกพูลิพริสเนอร์ ราชาใต้ดินดาร์กชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบูโตะจักรพรรดิเด็กโบลอสวัคซีนแมว ซอมบี้แมว ซุยริวเกโลเกโล ปู่บอม แล้วก็เฮลเฟมฟุบุกิ เอส อาร์ ครับผม อ่า ประมาณนี้ ไปดูของดองบ้างของดองนะครับ ของดองมีตั๋วดำสี่ใบนะ ตั๋วเฉพาะ สี่สิบห้า ใบ ตั๋วเหลืองแปดใบมีตาอะไรหรือเปล่า อ่า มีตาหินพัฒนาปีศาจอยู่ที่ เจ็ด ชิ้นนะครับผม อ่า ไปดูตัวละครกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างเริ่มที่จักรพรรดิเด็กไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสามดาวเป็นเซตโจมตีความเร็วนะครับสำหรับจักรพรรดิเด็กโบลอสนะครับผมเป็นโจมตีอ่ะมี เอช พี หนึ่งชิ้นไอเทมเฉพาะสองตาสอง ซุยเรียวไอเทมสองตาสามนะครับเป็นเซตอ่า เอช พี โจมตีแล้วกัน เฮลเฟมเป็น เอช พี ล้วนนะครับไอเทมสองตาสี่ซอมบี้แมวไอเทมสองตาสองนะครับเป็นเซต เอช พี ปูบอมนะครับผมเป็น เอช พี อ่ะไอเทมเฉพาะอยู่ที่สองดาวตาเฉพาะสองดาว ฟุบุกิไอเทมสองตาสามนะครับเป็นเซตอืมอะไรดีโจมตี เอช พี แล้วกัน อ่ามีคอยเกโลเกโลใส่ เอช พี ไปฮีโร่ปีศาจครบนะครับอ่าสำหรับคอฮีโร่ปีศาจนะ โบลอสล่างหนึ่งนะครับผม เกนจิสายฟ้าก็มีนะครับแต่ไม่ได้ใช้แล้วโอเค costume ฟุบุกินะ costume ของเจนอสก็มีนะครับ โอเคและที่หลักๆคือ มีแบงค์อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ แบงค์ขอตีเลขกลมๆก่อนแล้วกัน อ่าประมาณ สองพัน บาทขอตีกลมๆเลยแล้วกันได้ปะ อ่าประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมก็อ่าขอตีเลขกลมๆเป็น สองพัน ก็พอละมีแบงค์ประมาณ สี่ร้อยสิบสี่ แบงค์ก็ตีเงินเป็น สองพัน บาทละกันอ่ะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ต้องเรียกได้ว่า ถ้าในเซิร์ฟก็ต้องบอกว่าสุดระดับหนึ่งเลยคืออันดับอยู่ที่ สี่ที่ห้า พี วี พี top แปด อะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวไปดวลกันเลยดีกว่าดวลกับเพื่อนในกิลด์พลังเอาเท่าไหร่ดี เจ็ดแสนเท่ากันเหรอ เจ็ดแสนเท่ากันคือคนนี้ที่สองเลยนะ อ่ะโอเคหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมที่สามโอ้โหเจอแต่ตึงๆแต่อยากลองสู้อ่ะลองดูแล้วกัน อาจจะไม่ใช่ทีมหลักนะครับผมแต่ก็ลองสู้ดูนะ โอเคกดกด auto ไปอ่ะโอเค auto ไปครับผม อ่าไรเดอร์ buff ความเร็วก่อนโอเคต่อยมาหนึ่งทีครับหมาแล้วก็อัศวินสุนัขออกรบครับ โอเคโอ้โหค่อนข้างที่จะแรงเลยนะซอมบี้แมวเราน่าจะหลับนะครับผมหลับเป็นที่เรียบร้อยครับลูกน้องโบลอสก็แตกไปแล้วนะอ่า ปืนใหญ่สูญสลายมาไม่เข้านะครับปู่บอมตอนนี้ติดไม่ย่อท้อแล้ว แล้วก็อัศวินสุนัขออกรบไปบ้างครับผม เราก็แรงใช้ได้เลยนะเนี่ยตีไปปู่บอมของเขาติดไม่ย่อท้อครับผมตามไปด้วยยังไงต่อซุยริวครับผมร่างสลัวบินเตะ โอ้โหไม่รอดนะเนี่ยไม่รอดนะเนี่ย ซอมบี้แมวครับผมสะบั้นแค้นแต่ว่าเดี๋ยวก็โดนโบรอสเรา ulti ไปนะ อืมตีโอเคปู่บอมยืนได้อยู่นะครับมันเหล็กวายุไซโคไป อ่าโอเคแล้วก็หมาตีต่ออ้าวคิดว่าจะตีซอมบี้แมวไม่เป็นไรครับผมโหโบรอสเตะธรรมดา ต้องเรียงอันดับไม่ให้ปู่บอม ulti นะเนี่ย อ่าตีธรรมดาครับผมเฮลเฟมตีเด็กอ่าจักรพรรดิเด็กยังยืนได้อยู่ซอมบี้แมวฟื้นมายิงไปครับผมหมาตีเด็กตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวละครเรายังเหลือครบเลย อยู่เลยอ่าอัศวินสุนัขออกรบครับผมเรียบร้อยป้าซอมบี้แมวไม่น่ารอดครับผมชนะแบบชิวๆชิวมากนะอาจจะไม่ใช่ทีมหลักนะครับผม เอาเท่าไหร่ดีอันนี้คือเราแบบโหดสุดในกิวแล้วนะ อ่ะลองสู้ดูก็ไม่เสียหายแต่ไม่น่าชนะนะครับผมอันนี้คืออันดับสองนะ อันดับสองเราแบบ อันดับเท่าไหร่อันดับสี่ป่ะอ่าส่วน พี วี พี ที่แปดนะครับผม อัศวินสุนัขออกรบครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวลูกน้องโบลอสก็แตกนะ โอเคครับผมโบลอสระเบิดถล่มดาว แบกรับไว้โดนระเบิดไป แน่นอนต้มไปครับผม แล้วก็อัศวินสุนัขออกรบไปเหมือนกัน อือหือเกโลเกโลตายนะครับตีไปหนึ่งทีครับผมหมาของเราซุยริวครับผมร่างสลัวบินเตะ ไม่น่ารอดนะเนี่ยยุงอ่ะอืมตีไปโอเคซอมบี้แมวหลับครับผมยุงจะจมพริบตาใส่ ใส่ <laughs> จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ซุยริวอ่ะโอเค ยังยืนได้สบายอยู่นะครับมันเฮ้ย ไม่ได้ให้ ulti เลยปู่บอม ไม่ได้ให้ ulti เลยนะเนี่ย อืมโบลอสเตะไปโอเค ตีไป ระเบิดยังยังไม่ระเบิดครับผมลูกน้องโบลอสยังยืนได้อยู่ซอมบี้แมวฟื้นครับผมยิงไปติดรับ damage หมาตีต่อระเบิดครับผมโบลอสเราตาย <laughs> ระเบิดจนโบลอสเราตายก็น่าจะแพ้ไปนะไม่ใช่แบบกดข้ามชนะแบบนี้ก็ ไม่ใช่นะอ่ะอันดับสองนะครับผมเราก็สู้ยากแหละ อ่ะลองไปดวลกับอันดับแล้วกันเพราะว่าอันนี้คือแบบ ยังไงดีอ่ะอันดับเท่าไหร่ดีอันดับสิบป่ะเราอยู่ที่สี่นะ อ่ะลองสู้ดูนะครับผมเราก็ท็อปเซิร์ฟนะเป็นเซิร์ฟใหม่ที่ตัวละครเนี่ย คือเป็น meta ทั้งนั้นเลยนะครับผม ไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวยุงก็น่าจะยืนไม่ไหวนะอ่ะโอเค อัศวินสุนัขออกรบครับผม อ่าโรแตกกันระนาวครับอืมตีไปหนึ่งทีโอเคหมาของเราแล้วก็ซุยริวครับผมร่างสรวมิเตะปู่บอมไม่ต้อง ulti นะค่อยไปจัดความเร็วใหม่นะครับอืมตีไปอืม ร่างสรวมิเตะมาเหมือนกัน แต่แต่ตัวละครเขาแทบจะหมดแล้วนะ อ่าจีนัทฮิวครับผมฮิวให้ซุยริวอืมตีไปแล้วก็หมาซ้ำต่อเรียบร้อยครับผมนักมายากลโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาวไม่น่ารอดอยู่แล้วนะครับสำหรับจีนัทนะตีซุยริวไปซุยริวตอนนี้โล่แตกครับผมไม่รอดแน่นอนครับตีไปโอเคเหลือแค่ปู่บอมตัวเดียวเท่านั้นมันเหล็กวายุไซโคมา แบกรับรัวๆครับผมเรียกได้ว่าแทบจะไม่สะกิดทีมของเราเลยทีเดียวเข้าสู่รอบที่สองครับผม อัศวินสุนัขออกรบครับ อืมตีไปติดไม่ย่อท้อครับตอนนี้ ซุยริวร่างสลัวบินเตะครับ โอเคไม่รอดครับผม ก็แพ้ไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปตีบอสกัน ดูก่อนนะครับตีบอสนะ โอเคตีอีกได้ปะเนี่ย <coughs> อ่าเดี๋ยวเราไปตีบอสกันแล้วกัน เฟสตีบอสโซนิกโอเคบทขยี้จักรพรรดิเด็กโบลอสเกนจิเหรอ เกนจิหรือซุยริวดี อ่ะเอาเกนจิมาก็ได้นะครับผมเราไม่กลัวอยู่แล้วนะ ซอมบี้แมวคอยเป็นตัวรับ damage อืมหรือว่าเอาเกโลเกโลเข้าเอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเซตนี้ก็สวยอยู่นะครับกับการตีบอสนะ พลังเราเจ็ดล้านใช้คอปู่บอมเนี่ยสวยแล้วนะครับอ่าโอเคมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกับการตีบอสโบลอสนะครับผมอัศวินสุนัขออกรบครับ ตุบตับตุบตับเลยโอเคตีโกลิบัสไป ปวมตีธรรมดาครับผมตีโกลิบัสไปแบบรัวๆโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว เป็นไงเก้าล้านนะครับไม่รอดแล้วครับผมสำหรับเกลิวกันชุบของเราโกลิบัสโดนตีรัวๆนะยิงไปติดรับ damage ครับผมโกลิบัสยังยืนได้อยู่ เกนจิสายฟ้า ulti ครับผมนี่ไง เรียบร้อยครับผมโกลิบัสลูกเตะราชันมา แน่นอนเราเป็นซอมบี้แมวนะครับยังไงก็ไม่เข้านะ โอเคอัศวินสุนัขออกรบครับผม อ่าเมลซากาดเป็นไงน่าจะไม่รอดนะรอบนี้นะครับ ปู่บอมตีธรรมดาเมลซากาดยังยืนไหวอยู่นะแล้วก็โบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว สิบสองล้านนะครับกับพลังเจ็ดล้านเดี๋ยวมาดู damage จัดเต็มกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงในรอบต่อไป ยิงไปก็ผมรับ damage อืม ulti ไปครับผม แปดแสนป่ะ ไม่น่าถึงแปดล้านนะเกนจิของเรา โอเครอบที่สามครับผม ไปครับอัศวินสุนัขออกรบ อือหือตีไปหนึ่งทีโอเค วอร์มตีธรรมดาไปโอเค มามามาโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาวครับ อ่ะสิบสองล้านก็น่าจะได้เท่านี้ล่ะ โอเคกดข้ามไปเลยแล้วกันกับการตีบอสนะ อ่าข้ามทีนี้ก็ค้างหน่อยนะครับผม โอเค damage ที่ทำได้ก็ประมาณสองร้อยล้าน พลังเจ็ดล้าน ตีบอสได้สองร้อยล้านก็ก็โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกัน ไอ ดี นี้นะครับ ขายที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีแบงค์ในตัวนะครับผมประมาณ สองพัน บาทนะ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเด็กโบลอสมีหมดนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ ขอบคุณครับ
Eight.